ข้อดีของการที่เรามีอาหารปิ่นโตนะ ตอนนี้ติดอยู่ ตอนนี้อยู่ที่สวนหลวงรเก้า พอดีมาที่บริษัทติดเที่ยง วันนี้เที่ยงประมาณยี่สิบห้า น่าจะอีกสักสามสิบห้านาทีเปิด การที่เรามีเรามีอาหารปิ่นโตเนี่ยมันดีอย่างนะ เราก็จอดใต้ต้นไม้เนี่ย นะ มีนมถั่วเหลืองกล่องหนึ่ง นะมีข้าวมาเช้านี่ตักใส่มาเลย นะ ก็ดีนะแต่เราไปกินข้างนอกดีบางทีไปเจอร้านที่เรา ไม่คุ้นเคยเนี่ยอาจจะท้องเสียนะ ที่ดีกว่านั้นก็คือมันมันประหยัดดี เนี่ย โอเคนะเผื่อเป็นไอเดียนะ มีอาหารปิ่นโตพกเอาไว้นะเนี่ยเนี่ยเอาไว้ในลังเนี่ย เนี่ย ลังที่เราเก่าๆเนี่ยเก็บไว้ ท้ายรถไม่หายนะ ไม่ต้องไปจ้างเขาทำโอ้ใบหนึ่งสี่ห้าพัน <laughs> ของเราใบหนึ่งสมัยก่อนสักร้อยหนึ่งตอนนี้เก่าแล้ว เอาไปท้ายรถคงไม่มีใครเอานะ สรุปแล้วคือมีอาหารปิ่นโตเนี่ยไปที่ไหนก็ได้นะ โอเคจบครับ